สวัสดีครับ M'athema ครูหนุ่มครับ ยังอยู่กับเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งปี หกแปด ล่าสุดครับ มาถึงข้อที่สี่กันแล้วครับทุกคน ข้อนี้ถ้าจริงๆครูว่ายาก อืม ยาก ก็เพราะว่าทำได้จริงๆอะครับ ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะ ลองมาดูว่าทำไมถึงถึงใช้คำว่ายากสำหรับข้อนี้ โจทย์บอกว่าอย่างนี้ สำนักข่าวออนไลน์ครับ มีบริการสำหรับคนที่อ่านข่าวเนี่ยที่เป็นรายเดือน โดยคิดคิดค่าบริการอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อคน ค่าบริการอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อคน ใน เจ็ดสิบ บาทเนี่ย ถ้าเขาเก็บค่าบริการ เจ็ดสิบ บาทต่อคนเนี่ย จะมีสมาชิก หนึ่งหมื่นแปดพัน คน คราวนี้นอกจากนี้ครับ จากการสุ่มผู้ใช้บริการพบว่าการปรับราคาค่าบริการจะมีผลต่อจำนวนสมาชิกในรูปแบบฟังก์ชันเชิงเส้น คำว่าฟังก์ชันเชิงเส้นครับ มันก็จะอยู่ในรูปแบบเนี้ย ax บวก b อันนี้ที่เราเรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น เขียนอยู่ในรูปแบบนี้ แล้วก็ a ต้องไม่เป็นศูนย์อืมคราวนี้เขาบอกต่ออีกว่าโดยการขึ้นราคาบริการทุกๆหนึ่งบาทต่อคนเนี่ย จะทำให้จำนวนสมาชิกลดลง สองร้อย คน เก็บค่าบริการเพิ่มหนึ่งบาทนะครับ เก็บค่าบริการเพิ่มหนึ่งบาท จำนวนสมาชิกจะลดลง จะลดลง อ่า จะลดลง สองร้อย คน คราวนี้ครูก็จะเอาตรงนี้มาพิจารณา เขาก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าขึ้นบริค่าถ้าขึ้นราคาครับ ห้า บาทต่อคนอย่างเงี้ย เป็น เจ็ดสิบห้า บาทต่อคน จำนวนสมาชิกก็จะลดลง หนึ่งพัน คน แล้วก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ในคำถามเขาบอกเราว่า ให้ f แทนฟังก์ชันรายได้ต่อเดือน ของสำนักข่าวเมื่อเก็บค่าบริการ x บาทต่อคน เมื่อเก็บค่าบริการ x บาทต่อคน เขาถามว่าจะได้กราฟของฟังก์ชัน f หน้าตาแบบไหน ก็ในในฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นรายได้ต่อเดือนอืมฟังก์ชัน f ก็คือตัวนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้คนละตัวนะครับ อันนี้ครูใช้เป็นตัว g แล้วกัน อ่าครูใช้เป็น gx ก็ได้ f แทนฟังก์ชันรายได้ต่อเดือน fx เนี่ย มันจะต้องไปเท่ากับรายได้ก็คือต้องเป็นจำนวนสมาชิก ไปคูณกับค่าบริการ ค่าบริการ เนื่องจากว่าจำนวนสมาชิกอะครับ เขา ถ้าเราถ้าเราเพิ่มค่าบริการเนี่ยจำนวนสมาชิกมันจะลดลงคือเช่นอย่างนี้ครับจำนวนสมาชิกจากตอนแรกเป็นเจ็ดสิบ ถ้าเราบวกเพิ่มอีกหนึ่ง บวกหนึ่งค่าสมาชิกก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น จำนวนสมาชิก เขียนผิด จำนวนสมาชิก อ่าครูครูเอาค่าบริการมาไว้ข้างหน้าแล้วกันครับมันจะได้เห็น จำนวนอันนี้อันนี้เป็นเป็นค่าบริการค่าบริการ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนสมาชิก นะค่าบริการคูณกับจำนวนสมาชิกมันก็จะเป็นรายได้ต่อเดือน ค่าบริการเนี่ยตอนแรกเขาเก็บที่เจ็ดสิบบาทต่อคน ถ้าสมมุติว่า ขึ้นค่าบริการหนึ่งบาท จำนวนสมาชิกจะลดลงสองร้อยคน สมมุติว่าอันนี้จากเจ็ดสิบครูขึ้นอีกหนึ่งบาท ขึ้นหนึ่งบาทนะ เอา ขึ้นหนึ่งบาทจำนวนสมาชิกครับ ก็จะลดลงสองร้อยคูณกันหนึ่ง ไปเรื่อยๆ เพิ่มสองบาท จำนวนสมาชิกก็จะเป็นแบบนี้ลบสองร้อยคูณสอง เจ็ดสิบบวกสาม ก็จะเหลือแบบนี้ อืม ถ้าขึ้นค่าสมาชิก x บาท อืมครูก็ไปเรื่อยๆนี่ไง อ่าเขาบอกว่าเขาถามค่าบริการคือคือไอ้ค่าที่ออกมามันคือค่า x ใช่ไหมครับ x คือค่าบริการต่อคนนะ ค่าบริการต่อคน เดี๋ยวอธิบายต่อไปอีก ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า ครูเพิ่มค่าบริการอีก x บาท เพิ่มค่าบริการอีก x บาทครับจำนวนสมาชิกก็จะต้องเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ลบสองคูณ x ไอ้สองร้อยคูณ x โทษทีเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามถ้า x อันนี้ก็คูณ x อันนี้เราจะได้ฟังก์ชัน f x ออกมา หลังจากนั้นเราก็คูณกระจายเลย เป็นเจ็ดสิบคูณด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ลบด้วยเจ็ดสิบคูณ สองร้อย x บวก หนึ่งหมื่นแปดพัน คูณ x ลบ สองร้อย x คูณ x ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จัดรูปซะ อืม ลบสองร้อย x กำลังสอง อันนี้ หมื่นแปด อันนี้ หมื่นสี่ ใช่ไหมครับ หมื่นแปด นะ อันนี้บวกลบกันก็จะเหลือ สี่พัน x ส่วนที่เหลือครับ ตรงนี้ครูไม่สนใจ คือโจทย์ถามว่า ถามว่าครับ กราฟเนี่ยมันเป็นรูปอะไร ถ้าเรามามองนะครับ อันนี้ เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ถ้าครูมามองเนี่ย มันก็จะเป็นกราฟรูปแบบนี้ครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วก็ a น้อยกว่าศูนย์เนี่ย มันเป็นกราฟพาราโบลา พาราโบลารูปนี้มันจะเป็นหน้า x กำลังสอง มันเป็นบวกใช่ไหมครับ มันก็ เออโทษที มันเป็นลบ พอเป็นลบเนี่ย กราฟเราจะต้องเป็นพาราโบลาคว่ำแน่ๆ นะ แน่ๆ ครูไม่สนใจ ครูไปสนใจแบบนี้แหละ อ่ะ นี่ อ่ะ ครูประมาณนี้นะครับ กราฟพาราโบลาเราได้ประมาณนี้ อืม ขยับมาหน่อย อ่ะ โอเค อืม เป็นแบบนี้ อันนี้คือจุดยอด อันนี้คือแกน x อืม เสร็จแล้วอยากให้ดูตรงนี้ เราจะมาใช้วิธีการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ เพื่อหาจุดยอด ส่วนตัวนี้ครูไม่สนใจ อืม เวลาเราจะจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย เราก็ต้องดึงหน้า x กำลังสองออก มันจะได้เป็นลบสองร้อย อันนี้เปิดวงเล็บ อ่า สี่พัน หารสองร้อย ใช่ไหมครับ มันจะได้เป็นลบยี่สิบ x ส่วนอันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบ คูณหมื่นแปด อืม เจ็ดสิบ คูณหมื่นแปด เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาสองไปหารหน้า x กำลังหนึ่ง สองไปหารลบยี่สิบก็เหลือลบสิบ อืม ปรากฏว่าอันนี้พอเราจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ครับ เราจะมีลบสองร้อยอยู่ข้างหน้า ก็จะเป็นหน้ากำลังสอง หลังกำลังสอง เราจะเห็นว่าครับ ถ้าเราแจกลบสองร้อยเข้าไปเนี่ย ตัวลบสองร้อยคูณสิบกำลังสองมันเกิน เป็นลบสองร้อยคูณสิบกำลังสองข้างนอกเราต้องบวกสองร้อยคูณสิบกำลังสองได้ประมาณนี้ พอได้แบบนี้ครูก็จะมาเขียนครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับลบสองร้อย x ลบสิบกำลังสองบวกอันนี้ครับ ไม่รู้เท่าไหร่แหละ ครูเอาก้อนนี้มาวางเลย ไม่ได้สนใจ นะไม่ได้สนใจว่าค่าเป็นเท่าไหร่ ครูเอามาวาง แบบนี้ครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นหน้าตาของ สมการพาราโบลาออกมา ซึ่งเขาถามเราว่าเป็นพาราโบลาคว่ำหรือพาราโบลาหงายก็ มันจะมีสองข้อที่เราตอบได้ก็คือไม่สามก็สี่ แต่คราวนี้เขาสนใจหาค่า x ไม่ใช่หา x ตรงนี้นะครับทุกคน x ตรงเนี้ย มันได้ x คือสิบ สิบคือค่าบริการที่เพิ่มขึ้น ค่าบริการที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเขาถามว่าเมื่อเก็บค่าบริการ x บาทต่อคน พอเราได้ x เป็นสิบเนี่ย ในค่าบริการตอนแรกครับอยู่ไหนเอ่ยนี่นี่นี่ค่าบริการมันคือตรงนี้ อันนี้คือค่าบริการที่โจทย์ต้องการให้เราหา x คือสิบใช่ไหม x คือสิบเพราะฉะนั้น ค่าบริการก็จะต้องเป็นเจ็ดสิบบวกสิบ เท่ากับแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นครับคำตอบของเราก็คือต้องเลือกช้อยข้อสี่ ข้อนี้ถือว่ายาก ถ้าถามครูนะ ถ้าเราอ่านโจทย์ไม่เคลียร์ หรือถ้าวิเคราะห์ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยไม่แม่น ข้อนี้ก็คือทำไม่ได้เช่นกันนะครับทำไม่ได้ เรียบร้อยครับดูกันต่อนะครับในข้อต่อไป